สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนี่รถเกี่ยวเพชรเจริญการช่างกับศักดิ์พัฒนานะครับ วันนี้สองค่ายมาอยู่ด้วยกันเลยครับ วันนี้ ทีมงานอู่รถไถครับ แล้วก็จะเป็นศักดิ์นะครับ คันนี้ตู้แอร์ดัดแปลงเองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเพชรเจริญการช่างนะครับ ตัวนี้ จวดเลยปะนี่ คันนี้เอาฉลาดนะนี่ เอาแต่นาใหญ่ๆ เลยนี่ โอ้ คันนี้เก็บนาเล็กครับ ข้าวล้ม นี่ก็รถพ่อนะครับ เอามาไว้ขนข้าว คันเล็ก สี่ล้อกลาง ใครมีหัวรุ่นนี้บ้างเนี่ย ขายถูกๆ ตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมอยากเปลี่ยนหัวใหม่ นี่ครับ รุ่นนี้เลย เอาหัวการ์ตูนใส่ได้ไหมนะครับ FC คอมเมนต์มาหน่อยว่า รุ่นนี้นะครับ แปลงใส่หัวตัวไหนได้บ้าง แล้วใครมีหัวที่จะขายนะครับ ส่งรูปคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ หัวรุ่นนี้นะครับ นี่แหละ อีซูซุตาเหลี่ยม NKR รุ่น 88 นะครับ ก็ส่งรูปหัวมาให้ดูหน่อยนะครับ ที่ไหนราคาพอฟังนะครับ ที่ไหนราคาพอฟังก็ เดี๋ยวเราจะซื้อ เพราะว่ามันผุหมดแล้ว เนี่ย ผุหมดแล้วครับ เนี่ย แต่ก็เป็นเกียร์กระปุก เป็นเกียร์กระปุก เนี่ยครับ อยากได้ใหม่ครับ อยากได้ใหม่ เอามาใส่ใช้งานนะครับ ที่บ้านแถวบ้านนะครับ ใครมีหัวสวยๆ ก็ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง พ่อไปไหนไม่รู้ รถนี้นี่แหละ ทำให้ผมได้มีวันนี้ครับ รถคันนี้แหละครับ นี่ แต่ก่อนผมขับรถคันนี้แหละ ตั้งแต่ โอ้ สมัยผมวัยรุ่นเลย เด็กๆ ตั้งแต่ผมเด็กๆ เลยครับรถนี้ ใครมีหัวนะครับ รุ่นนี้ก็บอกได้นะครับ คอมเมนต์กันมาหน่อย นี่ก็รอใส่ข้าวนะครับ รอใส่ข้าว ว้าว รอใส่ข้าว ตูก็หลุดแล้วนี่ ตั้งแต่ผมอายุเด็กๆ เลย คันนี้ ดูดิ ตั้งแต่ผมเล็กๆ เด็กๆ ใครมี ให้พ่อขายแกก็ไม่ขายครับ แกก็ไม่ขายนะ รุ่นนี้ แกบอกว่าเก็บไว้ ไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้งาน สติกเกอร์นี่ผมติดตั้งแต่ผมตอนเด็กๆ เลย เนี่ย สติกเกอร์ตัวเนี้ย ตั้งแต่ผมอยู่ ป.3 ป.4 ได้ จำความได้นะครับ รถคันนี้ ตั้งแต่เนี่ยแหละ เด็กๆ จนขับจนถึงทุกวันนี้ จนอายุเกือบ 40 แล้วเนี่ย หัวรุ่นนี้นะครับ ใครมีหัวแนะนำก็คอมเมนต์กันมาหน่อย ก็รถขน แล้วก็รถหกล้อนะครับ ดัดแปลง นี่ครับ ดำได้ด้วยคันนี้ ดำได้ด้วย เดี๋ยวก็สักกับเพชรเจริญนะครับ เกี่ยวคู่เลยครับวันนี้ ปกติจะแยกทางกัน แต่วันนี้มาคู่กันเลยครับ มาคู่ แป๊บเดียวครับ แต่ก็ร่องนี้ก็จบไปนู่น ต้นไม้เยอะเสียเหลือเกิน หน้านี้ นี่ครับ แล้วก็หินตรงนี้ที่ว่าผมเอาลงนะครับ ทางแคบมากเลยนะ เนี่ย ทางแคบมาก บางคนก็ว่าทำไมไม่ถอยเอาซ้ายเข้า ไม่ถอยเอาขวาเข้า ดูครับนี่ นี่ก็คือตอนนั้นน้ำนะครับ ยังมีน้ำอยู่ คือถ้าแอบมานี่ก็ตกนะครับ ตกแน่นอน นี่ครับ นี่ ระยะไม่ได้ครับ ระยะไม่ได้ บางคนก็เอา ทำไมไม่ถอยขวา มันบังคับครับ ทางมันบังคับ รถพ่วง ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ อาศัย พอจะได้ครับ พอได้ครับ นี่ครับ เข้าซอยนี้ เหลือทรายอีกพ่วงหนึ่ง เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเอาซ้ายเข้าหรือขวาเข้า รอติดตามชมตอนต่อไปครับ เพราะว่ายังเหลือทรายอีกพ่วงหนึ่ง
โทรศัพท์ของไอ้ซัมซุงเหรอ
ใช่ นี่ก็เดินมานี่แล้ว จอดไว้นี่แล้ว อ๋อ มีเสาอยู่ในนาด้วยนะนี่ มีเสาอยู่ในนา เสาเขต แบ่งเขตแดน มีจวดอย่างเดียวเลย เพชรเจริญนะครับ สุดจัด เพชรเจริญนี้ป้ายแดงนะครับ คันนี้ป้ายแดง ปัญหาก็มีกันทุกคันนะครับ ปัญหานะครับ ไม่ว่าแต่ค่ายไหนนะครับ ไม่ว่าแต่รถใหม่รถเก่านะครับ มีกันทุกคันนะครับ อยู่ที่จะมากหรือจะน้อยนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ดีกันทุกค่ายนะครับ รถเกี่ยว ดีกันทุกค่าย อยู่ที่จะใช้รุ่นไหนแบบไหนยังไงนะครับ แล้วแต่คนชอบ คอนโทรลนิ่มดีนะครับคันนี้ เพราะว่าผมขับแล้ว ได้ขับแล้ว ลองขับแล้ว ก็พอดีน้าแกเป็นนายหน้านะครับ ก็ต้องช่วยดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งและก็สาวเอพาลุยด้วยแล้วกันนะครับ เชิบๆ สวัสดีครับ